เป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะ เข้าถึงพื้นที่ของความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรา ความสุขที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ในยามรุ่งอรุณของวันใหม่ ที่เรากำลังสัมผัสกับความรู้สึก ผ่อนคลาย ความรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ความรู้สึกปิติสุขในหัวใจ ซึ่งทำให้เราทุกคนสามารถที่จะ เข้าถึงพื้นที่ของความสุขได้อย่าง ไร้ขีดจำกัด ช่วงเวลาดีๆที่เราจะ ผ่อนคลายตัวเองไปกับธรรมชาติ ไปกับสายลม ไปกับท้องฟ้า ไปกับต้นไม้ ดอกไม้ พื้นที่เล็กๆ หรือมุมเล็กๆ ที่จะทำให้เรา สามารถที่จะ ใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดาย ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด เป็นความรู้สึกที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าในทุกๆวันเวลา ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และทรงพลัง ที่สุด มันเป็นความทรงพลังที่เต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งโปร่งเบา สบายเหลือเกิน เป็นความรู้สึกที่เราได้ ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะ โอบกอดตัวเอง เพื่อที่จะบอกรักตัวเองผ่าน การมองธรรมชาติ ทอดสายตาของเรา ไปไกลๆ เรารู้ถึงวัตถุประสงค์ และเป้าหมาย ของชีวิต ของเรา อย่างชัดเจน เรารู้ถึง ความรู้สึก ที่เราปรารถนา ดวงวิญญาณของเรา จิตวิญญาณของเรา ชีวิตของเราต้องการที่จะเข้าถึงพื้นที่ของความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกที่มันเหลือเฟือ ที่โลกมีให้กับเราทุกคน ความรู้สึกที่ ธรรมชาติแห่งธาตุรู้ภายในตัวของเราทุกคนนั้น ได้เข้าถึงความรู้สึกผ่อนคลาย ได้เข้าถึงความรู้สึกที่เรากำลังสปาร์ค ตัวเอง กับ วันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีที่สุด ที่เราจะเข้าถึงความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้ฉันจะใช้ชีวิต อย่างงดงามที่สุด เป็นความรู้สึก ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ สำหรับคนอย่างเรา เป็นความรู้สึกที่เราสามารถที่จะยืนหยัด ยืนยัน หรือแม้กระทั่งการตั้งปณิธานกับชีวิต ว่าเราจะใช้ชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ อย่างคนที่อุดมไปด้วยความสุข อุดมไปด้วยพลังแห่งปัญญาญาณ อุดมไปด้วยพลังแห่งความตื่นรู้แห่งความเบิกบานในหัวใจในจิตใจของเราในจิตวิญญาณของเรา ที่เราจะไม่ยอม ให้สิ่งอื่นสิ่งใด มาทำให้เราต้องรู้สึกถึงความเศร้าหมอง เราจะผ่อนคลายตัวเองเราจะขจัดปัดเป่า สิ่งที่มัน เป็นตะกอน อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของเรา เป็นตะกอนขุ่นๆที่มันอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของเรา เราจะปล่อยให้ชีวิตของเราไหลเลื่อนดุจ ธารน้ำใส ที่กำลังไหลริน หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตและสรรพสิ่ง ความรู้สึกที่เรากำลังเข้าถึง หัวใจและจิตวิญญาณที่เป็นธรรมชาติที่สุด ความสงบสุขความเงียบ ความวิเวกความสันโดษ และความสันโดษที่แท้จริงก็คือ เมื่อเรา เข้าถึงความพึงพอใจ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นแหละ คือความสันโดษ และความพึงพอใจของเราก็คือการได้ใช้ชีวิตในทุกๆวันเวลา ยังมีคุณค่าและมีความหมาย ใช่หรือไม่ ที่เราจะถามตัวเองที่เราจะรู้สึกกับตัวเอง ที่เราจะเข้าถึงความสันโดษที่แท้จริงของตัวเราเอง เพราะความสันโดษนั้นมันคือความสมดุล แต่ไม่ใช่ความเดียวดาย ถ้าเราเข้าใจความหมาย ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง พื้นที่ของความสุข ก็ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจ แท้จริงแล้วพื้นที่ของความสุขนั้น ก็อยู่ภายในใจของเรานี่เอง อยู่ตอนที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ตอนที่เรารู้สึก ดีๆกับวันเวลา ที่มันกำลังขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้า วันเวลาที่มันเหมือนกงล้อ ที่มันหมุนไปเรื่อยๆและชีวิตของเราก็อยู่บนกงล้อนั้น ก็หมุนไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน และนั่นก็คือธรรมชาติของชีวิต แต่ในขณะที่กงล้อของชีวิตนั้นหมุนไปเรื่อยๆเราจะทำอย่างไร ให้เราได้เข้าถึงความสุข มันก็คือการตัดสินใจ ที่จะสร้าง พื้นที่ ของความสุขให้เกิดขึ้นในหัวใจของเรา ในจิตวิญญาณของเราในชีวิตของเรา เรากำลังแสดงบริบท ของการเป็นมนุษย์ ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข เปี่ยมล้นไปด้วย ความอุดมสมบูรณ์เปี่ยมล้นไปด้วยความ มั่งคั่งเหลือเฟือที่เรารู้แล้วว่าวันนี้ โลกมีทุกสิ่ง โลกมีทุกอย่างที่เราต้องการ เพียงแค่เราอนุญาต ตัวเราเอง อนุญาตให้ตัวเราได้เข้าถึงความสุขความอิ่มเอมในหัวใจ อนุญาตให้ตัวเองได้สลัดและสลาย มายาคติหรือมายาต่างๆที่มันผุดขึ้นในชีวิตในจิตวิญญาณของเรา ในจิตใจของเรา ที่เราจะสละสลายมันออกไป เรามาเยือน โลกสีน้ำเงินดาวเคราะห์ดวงนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า พบชาติแล้วพบชาติเล่า ภพชาตินี้ก็เช่นเดียวกันที่เราได้กลับมาเยือนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็เป็นเพียงผู้มาเยือนไม่ใช่หรือ เราเป็นเพียงแค่ผู้มาเยือนที่กำลังชื่นชมกับโลกใบนี้ หรือที่เรากำลังน้อมรับการสักการะจากโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าถึงดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ในก้นบึ้ง ของจิตใจของเราเมื่อเราเข้าถึงความรู้สึก ของความอิ่มเอมปิติสุขที่มันเกิดขึ้นที่มันผุดขึ้น ในจิตใจในชีวิตของเรา แน่นอนว่าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิต โดยที่ กงล้อของชีวิตของเรานั้น ที่มันกำลังหมุนไปเรื่อยๆมันกำลังขับเคลื่อนชีวิตเราไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายที่ เราวาดหวังไว้ในหัวใจของเรา มีความสุขเหลือเกินกับเป้าหมายนั้น อิ่มเอมในหัวใจเหลือเกินที่รู้สึกว่าวันนี้ เราสามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตได้ เราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบสบายๆเรากำลังเข้าถึงความรู้สึกนั้นความรู้สึกที่เราผ่อนคลายตัวเองความรู้สึกที่เราผ่อนคลายจากความคิดผ่อนคลายจากความกังวล ผ่อนคลายจากเรื่องราว ที่มันทำให้เราต้องติดกับอยู่กับความสงสัยหวาดระแวงหวาดกลัว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ เป็นทาสรับใช้ ความหวาดกลัว หรือความวิตกกังวลใดๆแต่เราเกิดมาเพื่อที่จะใช้ความสุขและขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยความสุข ความปิติสุขความอิ่มเอมในหัวใจความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ที่โลกกำลังหยิบยื่นให้เราทุกวี่ทุกวัน ผ่านอากาศธาตุผ่านสายลมผ่านท้องฟ้าผ่านขุนเขาผ่านพื้นดิน ผ่านลำธารน้ำใสผ่านมหาสมุทร ผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเรา โลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่ทรัพยากรนั้นมีสำหรับพวกเราทุกคน อยู่ที่เราต้องการหรือไม่ และเราต้องการอะไร ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะขับเคลื่อนชีวิตเรายอมรับว่าชีวิต คือการไหลเลื่อนเคลื่อนไปสู่เส้นทางอันแสนประเสริฐของเรา ก็แน่นอนครับว่า เราจะเข้าไปสู่ บริบทที่มันยอดเยี่ยม ที่สุดของชีวิตได้อย่างแน่นอน แค่รู้สึก เบาๆรู้สึกเบาๆว่าเป้าหมายนั้นมันทำให้เรามีความสุขเหลือเกิน เป้าหมายนั้นมันยิ่งใหญ่สำหรับเราแต่มันเป็นความยิ่งใหญ่ที่ เล็กน้อยที่คนอย่างเราจะทำมัน มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะทำมันได้มันง่ายเหลือเกิน นี่คือความรู้สึกที่เรารู้สึกกับตัวเอง เราไม่ได้ต่ำต้อยด้อยค่าไปกว่าใครเราไม่ได้เหนือไปกว่าใครบนโลกใบนี้ ทุกคนต่าง เหมือนกันเหมือนกันตรงที่มีจิตใจมีจิตวิญญาณเดียวกันเหมือนกัน the oneness of the world the oneness of the universe ที่เราทุกคนนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้เป็นหนึ่งเดียวกับสายลม เป็นหนึ่งเดียวกับอากาศธาตุเป็นหนึ่งเดียวกับธาตุรู้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแห่งนี้ นี่แหละอาณาจักรของความสุขที่มันไร้ขีดจำกัด เรามองอะไรล่ะ เรารู้สึกกับอะไรล่ะ ถ้าเรารู้สึกแล้วเรามีความสุข นั่นแหละคือสิ่งที่วิญญาณของเราปรารถนา ที่จะลงมาเรียนรู้และเข้าถึง อะไรที่ทำให้เรารู้สึกหนัก อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ผ่อนคลายอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด ก็คงไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้ ชีวิตของเราสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ และวิธีการสละและสลายสิ่งเหล่านั้นก็คือการที่คุณ หรือพวกเรา ทุกๆคน ไม่ใส่ใจ กับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราต้องหนัก หรือมันมาหน่วงชีวิตของเราไว้ ก็เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนไป และเติบโตมากขึ้น เหมือนกับต้นไม้ ที่มันกำลังเติบโตบนพื้นดิน ฉันใดก็ฉันนั้น เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะเติบโต ไปตามเป้าหมาย ที่เราปรารถนาในหัวใจของเราได้ เราเพียงแค่ยืนหยัดกับดวงวิญญาณดวงนี้ เป็นความตั้งใจกับตัวเองจริงๆว่าเรา จะสร้างพื้นที่ของความสุขในจิตใจให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมองทางไหนก็มีความสุข ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ก็มีความสุข มีความสุขที่เราได้รู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ โชคดีเหลือเกิน ที่ลมหายใจ ยังเป็นเพื่อนสนิทกับเราอยู่ในวันนี้ โชคดีเหลือเกินที่วันนี้เรายังมี อะไรหลายๆอย่างให้เราได้ทำให้เราได้คิด ให้เราได้ขับเคลื่อนชีวิต โชคดีเหลือเกินที่วันนี้ เราได้ยินเรื่องราวที่แสนพิเศษนี้ เป็นเรื่องราว ที่ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิต ของเราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงความสุขได้ เราเพียงแค่รู้สึกกับตัวเราเองอย่างแท้จริง รู้สึกว่าเราต้องการอะไรและสิ่งที่เราต้องการมันทำให้เรามีความสุขเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม เรารู้สึกว่าเป้าหมายนั้นมันมีความสุขเหลือเกิน แค่ความรู้สึกนี้ แค่ความรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นมันทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่ความกดดัน ไม่ได้ทำมันด้วยความรู้สึกว่าเราเร่งรีบ กดดันตัวเองไปอย่างนั้น แต่เราทำด้วยความรู้สึกว่า ทุกๆการกระทำของเรา เรามีความสุขกับมันจริงๆเป้าหมายของฉันทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันโชคดีเหลือเกินที่ฉันคิดถึงเป้าหมายนี้ได้ ฉันโชคดีเหลือเกินที่เป้าหมายนี้กำลังเปิดโอกาส ให้ฉันได้ขับเคลื่อนตัวฉันเองไปสู่วันข้างหน้าที่เราจะรู้สึกกับตัวเราเอง รู้สึกดีเหลือเกินที่เป้าหมายนั้น มันทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ถ้าเรารู้สึกกับเป้าหมายของเราแบบนี้รู้สึกกับความปรารถนาทุกๆความปรารถนาของเราแบบนี้ เราจะไม่ทุกข์กับเป้าหมายของเราเลยแล้วชีวิตของเราในทุกๆวัน ก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะง่ายถ้าเรารู้ว่าวันนี้เรากำลังขับเคลื่อนชีวิตของตัวเราเอง ไปกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เรียบง่าย มันเป็นความเรียบง่ายที่อลังการ มันเป็นความเรียบโก้มันเป็นความเรียบเท่มันเป็นความเรียบที่ คูลมากๆ <laughs> มันเป็นความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่เราได้เข้าถึงความรู้สึกนั้น รู้สึกได้ว่าเป้าหมายของเรามันยิ่งใหญ่มันเท่มันเก๋ มันได้ใจเราเหลือเกินเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นทุกแรงปรารถนาที่เราสร้างขึ้น เราไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเรามีความสุขกับมันทุกวัน และทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณมีความสุขกับมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นมิติของความสัมพันธ์ เห็นหน้าคนในครอบครัวก็มีความสุขเหลือเกินที่วันนี้เราได้ตื่น ขึ้นมาแล้วเราได้เห็นหน้ากัน ได้ยินเสียงกัน นั่นคือมิติของความสัมพันธ์ส่วนการงานอาชีพ เราก็รู้สึกดีเหลือเกินที่วันนี้เรายังได้ทำอะไรได้คิดอะไรได้ขับเคลื่อนชีวิตไป เหตุผลที่เราจะมีความสุขนั้นมีมากมาย ถ้าเราไม่ปล่อย ให้ตัวเราเองจมปลักอยู่กับความรู้สึกเดิมๆที่จะต้องวนลูปอยู่กับความทุกข์อยู่ในคอมฟอร์ตโซน ที่เราเคยคิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา แต่วันนี้เรารู้สึกใหม่ รู้สึกกับเป้าหมายใหม่รู้สึกกับทุกอย่างรอบๆตัวเสียใหม่ใหม่หมดเลย แล้วใส่ความสุขไปกับเรื่องนั้น พลังงานแห่งความสุข High Vibration แห่งความสุข Happy Frequency ที่มันอยู่ในตัวเรา มันทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตได้อย่างง่ายดายเหลือเกินไม่ว่าเราจะเดินจะยืนจะนอนจะนั่ง จะหลับตาลืมตาไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดทุกกิจกรรมเราใส่ความรู้สึกของความสุขเข้าไปในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น เราไม่ได้ทำด้วยความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ ดังนั้นแล้วทุกเป้าหมายที่เรารู้สึกกับเป้าหมายแบบนี้ รู้สึกกับชีวิตแบบนี้ แน่นอนว่าเรากำลังเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดของชีวิต ที่มันอยู่เหนือกฎแรงดึงดูดใดๆเรากำลังเข้าถึง High Vibration High Frequency เข้าถึง Happy Frequency ที่เข้าถึงพลังของความสุขเข้าถึง Cosmic Frequency เข้าถึงจักรวาลเดิมแท้ในจิตใจและจิตวิญญาณของเรา จักรวาลทำงานด้วยความสุข เราขับเคลื่อนชีวิตของเราด้วยความสุขมีความสุขกับทุกอย่างมีความสุขกับเป้าหมายมีความสุขกับทุกเรื่องราวที่มันเข้ามาความรู้สึกที่เราโชคดีเหลือเกิน ในทุกๆวันเวลาและความรู้สึกที่ มันมีแต่สิ่งที่เป็นไปได้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอย่างเราสำหรับเราทุกคน เราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวิญญาณของเรา ต้องการที่จะ ใช้ชีวิตอย่างเบิกบานและมีความสุขอยู่บนโลกใบนี้ แน่นอนว่าวิญญาณของเราเกิดมาไม่ใช่ความบังเอิญเขามีเป้าหมายเขามีภารกิจที่เขาจะต้องทำ เพราะฉะนั้นบางเป้าหมาย ที่มันผุดขึ้นในใจ ขอให้คุณทำมันด้วยความสุข ทำมันด้วยความเบิกบาน คุณจะได้รับแรง สนับสนุน จากโลกใบนี้อย่างมากมายจากจักรวาลอย่างมากมาย ถ้าคุณรู้สึกว่า ไม่มีใครสนใจ โลกไม่สนใจคุณคนรอบข้างตัวไม่สนใจคุณในสิ่งที่คุณทำ แต่คุณยังมีจักรวาลคุณยังมีโลกใบนี้ คุณยังมีธาตุรู้คุณยังมีตัวตนที่สูงกว่า ของตัวคุณ ที่คอยเกื้อกูลคุณเสมอๆคุณยังมีพลังงานที่มองไม่เห็นที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณเสมอๆเพียงแค่คุณรู้สึกถึงความสุข นี่แหละ คือ High Vibration ที่คุณจะผ่อนคลายตัวเองในการทำสปาจิตสปาใจ การทำสปาจิตสปาใจมันทำให้เราได้เข้าถึงความรู้สึกผ่อนคลาย มันรู้สึกผ่อนคลายมันรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายในแบบนั้น ก็ขอให้พวกเรามีความสุขกับวันใหม่วันนี้ วันนี้ดีที่สุด ดีกับพวกเราทุกคนเหลือเกิน ขอให้พวกเรารู้สึกถึงความโชคดี ที่เราได้ใช้ชีวิต ขอให้เรารู้สึกถึงความโชคดีที่ โลกยังโอบกอดเราอยู่เสมอ เรายังมีกัลยาณมิตร เรายังมีเพื่อนเรายังมีครอบครัวเรายังมี ผู้คนอีกมากมายที่อยู่รายล้อมรอบๆตัวเรา ที่พร้อมที่จะ ทำให้เราสามารถ ที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยพลังที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความสดใส ความร่าเริงกระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวา บอกกับตัวเองได้ไหมล่ะ บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันมีความสุขเหลือเกิน วันนี้ฉันรู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่า พูดกับตัวเองซ้ำๆได้ไหมล่ะ ชื่นใจ ลองพูดคำว่าชื่นใจจริงๆวันนี้ฉันรู้สึกชื่นใจเหลือเกิน ชื่นใจเหลือเกินที่ฉันได้สูดอากาศอย่างเต็มปอดฉันเลย ชื่นใจเหลือเกินที่ฉันได้เห็นแสงตะวันชื่นจิตชื่นใจเหลือเกินที่วันนี้ฉันมีอะไรให้ฉันทำ นี่แหละพื้นที่ของความสุขของเรา ที่เราจะรู้สึกกับตัวเราเอง นะครับ ครูขอให้พวกเราทุกคน มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Miracle Mind Abundance ในช่อง YouTube ขอบคุณสำหรับการติดตาม Propolnawapol Miracle Mind Abundance ในเพจนี้ หรือแม้กระทั่ง Facebook ที่ชื่อว่า Ground Coverdesing นะครับขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณสำหรับการแชร์การแบ่งปัน พลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆให้กับตัวเราเอง มีความสุขมากๆนะครับแล้วพบกับครูได้ใหม่ ในการถ่ายทอดสัญญาณ ครั้งต่อไปครับมีความสุขนะครับทุกๆคน